อิติปิโสภควา ราชาโต ท้าวเวสสุวรรณโน พละสุขัง พรหมรังสี นามโต อรหังพุทธโต นะโมพุทธายะ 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 อิติปิโสภควา ราชาโต ท้าวเวสสุวรรณโน พละสุขัง พรหมรังสี นามโต อรหังพุทธโตนะโมพุทธายะ อิติปิโสภควา ราชาโต ท้าวเวสสุวรรณโน พละสุขัง พรหมรังสี นามโต อรหังพุทธโต นะโมพุทธายะ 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 อิติปิโสภควา ราชาโต ท้าวเวสสุวรรณโน พละสุขัง พรหมรังสี นามโต อรหังพุทธโตนะโมพุทธายะ อิติปิโสภควา ราชาโต ท้าวเวสสุวรรณโน พละสุขัง พรหมรังสี นามโต อรหังพุทธโต นะโมพุทธายะ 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 อิติปิโสภควา ราชาโต ท้าวเวสสุวรรณโน พละสุขัง พรหมรังสี นามโต อรหังพุทธโต นะโมพุทธายะ